สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ มาผ่าตัดไขมันหน้าท้องแล้วก็ผ่าตัดต้นแขนกับคุณหมอคณิตค่ะ
ช่วยบอกได้ไหมว่าทำมาแล้วกี่เดือนคะ
4 เดือนค่ะ ก็เคยหนัก 90 กว่าโลนะคะ แล้วพอน้ำหนักลดมันก็เลยย้วยค่ะ แล้วก็ย้อย ก็เลยจำเป็นที่ต้องตัดออกค่ะ ศึกษามาค่อนข้างหลายที่ค่ะ เพราะว่าคลินิกมันมีเยอะ แต่ว่าของคุณหมอเนี่ยก็เห็นในเพจค่ะ แล้วก็แผลค่อนข้างสวยๆ แล้วก็สะดือค่อนข้างสวยค่ะ ค่อนข้างชมนะคะ เพราะว่าแผลใต้ท้องเนี่ยค่อนข้างชิดขอบบิกินี่มากๆ แล้วเวลาใส่บิกินี่มองไม่เห็นรอยแผลเลยค่ะ
ตัวเองเป็นคนที่ชอบสักลายด้วยอย่างเงี้ย recommend กั่บคนที่อยากตัดแล้วก็สักลายเป็นยังไงบ้างมันโอเคไหม
ใช โอเคมากค่ะ พอเราสักทับเนี่ยเราจะมองไม่เห็นแผลเป็นเลยค่ะ มันดูเหมือนน่ากลัวแต่จริงๆไม่น่ากลัวเลยนะคะ เวลาผ่าตัดก็จะสลบและตื่นขึ้นมาก็อาจจะเจ็บๆนิดหน่อย มันรู้สึกเหมือนได้ชีวิตอีกชีวิตหนึ่งเพราะว่าเราจะได้การแต่งตัวที่มั่นใจขึ้นค่ะ